สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ และตอนนี้คุณก็อยู่กับดิฉันญานิสาส๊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 า
ให้อยู่กับดิฉันจิวเวอรี่ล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 ี่เล่
เราสองคนสาวสวยที่เหลือเพียงสองคนในตลอดพันล้านล้านปี แต่เราก็ยังคงเก็บความสวยนี้ไว้ได้จนถึงทุกวันนี้ เคล็ดลับก็คือกิน และสิ่งที่เรากินมันอยู่ในห้องนี้
ไปดูกันเลย
เฮ้ย ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าเฮ้ย นี่ มันแค่ หมูที่เหมือนคนเท่านั้น หมูที่มีลักษณะเหมือนคนเท่านั้นเองอย่าตกใจว่าฉันกินผู้ชายหรืออะไร มันแค่หมูที่เหมือนคน เนี่ยแหละเคล็ดลับความสาวสวยตลอด สองพัน ปี เราอยากจะสัมภาษณ์หมูนิดนึงรู้สึกยังไงที่ต้องแบ่งเนื้อปีละห้าร้อยกรัม
ฉันฉัน
ให้พวกฉัน
ฉันอยากเข้ารอบของเจนนิเฟอร์คิมน่ะ แค่นั้นเอง
นี่คือข้อแลกเปลี่ยนบางอย่างที่เราให้ไว้กับหมู หมูต้องทำน้ำหนักให้ได้ดี อ้วน มากอยากจะขูดขูดขูดเนื้อมันออกมาเพื่อที่จะกินอ่ะ กินเข้าใจปะ เออกินแล้วก็จะสวยอย่างเงี้ยแหละแก มาเดี๋ยวไปสัมภาษณ์ก็ได้ว่าคนอื่นเขารู้สึกยังไงกับการ นะ คุณคะ คุณรู้สึกยังไงคะกับการที่รายการเราบอกไปเมื่อกี้ว่าเคล็ดลับความสวยคือต้องเก็บหมูที่มีรูปร่างเหมือนคนอย่างนี้แล้วก็ถอนเนื้อมันออกมาแล้วก็กินกินกิน
เพื่อความสวย
มันเป็นเคล็ดลับที่ดีไหมคะ
ดูจากหนังของคุณที่คุณจะมาฆ่าเนี่ยดูว่าจะมีไขมันเยอะนิดนึงก็เลยแบบว่าไม่สมควรมากินว่าจะทำให้อ้วนกว่าเดิม
ไม่จริง
ไม่ดีก็คือไม่ดี
ฉันทำมาตลอด สองพัน ปี มันจะเป็นความผิดได้ยังไงใช่ไหมจิวเวลรี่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  พูดอะไรบ้างสิเธอ พูดว่าเราจะไปแล้ว
ไปไหน ไปไหน
บายบายสวัสดีสวัสดี เฮ้ยสวัสดี